สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ไพ่ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่วาดนะครับในโค้งสุดท้าย เลขมีที่มา สองตัวหางเดียว ในงวดวันที่ 16กรกฎาคม67นะครับ เพื่อนเสียมาได้ยังตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยา แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียมาได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามโค้งสุดท้ายของแม่วาดนะคะ โค้งสุดท้ายของแม่วาด เพิ่นบอกว่าเลขมีที่มานะคะงวดที่ผ่านมานี่มา ก้อนมือเลขออกมือหนึงนนทิยาบ่ได้มาตามนะคะ เป็น03นะคะสำหรับมือนี้ให้มาแล้วนะคะ3ตัวบ่มีนะคะ มีแต่2ตัวหางเดี๋ยวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ ยังกับน้องกัปตันเนี่ยเนาะ
โตไป น้องกัปตัน น้องกัปตัน
เพิ่นบอกไปโค้งสุดท้ายนี่แม่
บ่เอากับสี่มือเจ้าน่ะ
สี่มื้ออันที่ว่า1หานั่น
อ่า
ไก่มือมากกับสี่คือเก่าใส่สี่ยังไงแม่วาดบอกเพิ่นสี่ดู
ได้ออกตัวไหนได้ออกตัวไหนสี่ดูได้ออกตัวไหนบอกกัน บอกกันบอกเออสนใจ
เจนไก่มือมากกับสี่คือเก่า
มันมาไป จับนมเขาอยู่ดิ
ฮะ
ไปจับนมฝันว่าไปจับนมเขา
จับนมไผ
จับนมคนอื่น
เอาแม่เรามื้อนี้ ท้ายเป็นโค้งสุดท้ายผีหน้ามาบอกไป มาบอกพ่อบ้านไป
บอกเพราะบ้านว่าอันโอ้บอกว่าถือ บ่มีหยังให้กินดอก
ซื้อมาให้กิน
บ่มาบอก แต่อันได้เลขมอง03มาอยู่เพิ่นให้มา
อ่าน เจ้าที่ให้03 งวดนี้เพิ่นให้ตัวใด
งวดว่าหัน 03เพิ่นให้85โอ้83เพิ่นให้83เลข83
หางเดียวคือเก่าบ่
นี่นะ เดี๋ยวเบิ่งกัน
เพิ่นให้มาแต่มื้อใด
นี่นี่นี่ นี่83มองให้03นี่83
83หางเดียว
83หางเดียวคือ 03
แม่วาดเอามาแต่มื้อใดแม่วาดฝันบ่เอามาแล้ว
บ่วันก่อนเพิ่นมา
เพิ่นเอามาให้จักมื้อแล้ว
อันเอามาแล้วไปฝันว่าไปกำนมเขา
ได้ลอตเตอรี่ไว้ไป
อันได้ลอตเตอรี่มิแต่ซื้อ
เพิ่นสิเอาเข้าปาก
อันอิหยัง ลอตเตอรี่นั่นมิแต่ซื้อ17กับ04
ซื้อแล้วฝันดีบ่
04ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้ไปยังเสี่ยงเนี่ยฝันว่าเอาเงินมาให้แฟน
เอา
กวางไว้
เงินหยัง
เงินจะเงินหยังแล้วเอาไปไงเงิน
บ่แม่นเงินแบงก์หยัง
บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังแล้ว ว่าแต่หูว่าเป็นเงิน เอายังแค่ปากบอก บอกเลขก่อนบอกเลขก่อนเลขออกตัวใดเลขออกตัวใดบอกกัน เลขออกตัวใดบอกกัน
แม่วาดเป็นผู้ซื้อ แล้วก็เสี่ยง ฝันว่าเขาเจ้าเอาเงินมาให้พ่อบ้าน
ฝันเอาเงินมาให้ อันนี้
ซื้อตัวใดไว้ก่อน
04กับ17ซื้อทะเบียน
04กับ 17ซื้อแล้ว
ทะเบียนบ้านทะเบียนรถ
ซื้อแล้วฝันว่าคนเอาเงินมาให้04
ฝันทีนี้
กับ17ที่ว่าเลขน้องโดนัทให้นำบ่แม่ ที่ว่า 004นั่นน่ะแม่เลยซื้อไว้ซื้อแล้วฝันว่าคนมีเอาเงินมาให้
004 แม่น
ซื้อไว้ฝันว่าคนเอาเงินมาให้
ไอ้อันที่เพิ่นเลข83นี่เพิ่นได้ 03เหมือนกัน
เลข อันนี้เลขมีที่มามันบ่
มีที่มาเพิ่นไปอันบวงสรวงนะ
อืม
เลข8
อันนี้เลขมีที่มา
จริงๆเอาเลขออกตัวใดบอกแล้วบอกแล้วเอาแล้ว แตงโมนะครับแตงโมนะครับ แตงโมนะครับ ผมนะครับ แตงโมนะครับ โมนะครับครับกันครับกัน ครับครับ ครับกัน ครับ ครับครับกันครับกันเด้อ นะบอกเลขก่อนบอกเลขก่อนออกตัวใดบอกเลขก่อนออกตัวใดเลขออกตัวใดบอกกัน บอกกันเลขออกตัวใด แม่สี่เมื่อวานสี่ใส่มือเฮา
บ่สิอันเอามือจิ้มคือเก่ามันบ่แม่
นะครับ นั่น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 เลขออกตัวใด
ออกตัวใดเลขออกตัวใด
สี่พันสี่กันเลขออกตัวใดจ้าจ้า
อ๋อจ้าจ้า
อ่ะสี่ออกตัวใดสี่ออกตัวใด เรียงจับจับ นะ
โอ้ซื้อเลขไว้04กับ17ฝันว่าคนเอาเงินมาให้ แต่ว่าเลขมีที่มางวดที่ผ่านมานี่03งวดนี้83บ่มีเลข3ตัวมันบ่แม่ อ๋อเอามาแต่2ตัวงวดบางหันกับ03ทางเดียว
ในสามตัวมันก็004
อ๋อ 004 เลขน้องโดนัทเนาะ
ต้องโดนัทบอก แม่แม่มันสีน้ำพอกัน
อืม
บ๊ายบาย
มันจำพ่อคนใดเด้
บ๊ายบาย แม่แม่พะนะ แม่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 
อันนี้ของคลิปแรกที่ว่าเพิ่นฝัน
แม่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 
ว่าน้องโดนัทบอก
แม่แม่
เพิ่นสิไปไสบ่นี่เห็นปู่มันบ่ เพิ่นเห็นปู่เพิ่น
แม่แม่
เอาว่าหันเพิ่นลงยางอยู่เด้เพิ่นย่างอยู่หนองอุ้มเพิ่น
เดี๋ยวพ่อใหญ่มา เอิญมึงมันเดินพ่อใหญ่มัน พ่อแม่หมาเนี่ย
<laughs> อ้าวส โค้งสุดท้ายของแม่วาดนะคะ แม่วาดเพิ่นบอกว่าเลขมีที่มางวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้มาก่อนมือเลขออกนนทิยาบ่ได้มาสัมภาษณ์นะคะเพิ่นให้03สำหรับงวดนี้ให้มาหางเดียวคือ83นะคะ สำหรับเลขแม่วาดเพิ่นเอาไปเสี่ยงมีเลข04กับ 17 3ตัว
มาได้ มาได้
004นะคะเพิ่นฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้นะคะ เลขฝันมี04กับ17นะคะ
กินมาได้
004เนี่ยเป็นคลิปแรกของน้องโดนัท
มึงไงมากหรอพุ่นน่ะ ไงเอ้ยมันไง
ฝันมาน้องโดนัทบอกเพิ่นนะคะ 004 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
แก นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละไงเอ้มันเอิ้นเจ้า เอิ้นเจ้าเอามันนะ
เลขผู้ใด
เลขแม่วาด
โอ้เลขแม่วาด
จ้ะ
คืออยู่ดอก04
004ไม่มีลอตเตอรี่หาซื้อว่ามี
ลอตเตอรี่บ่มีมันบ่แม่ คันได้ได้ก็โทษนั่นบ่
004 ได้ 304คือปัญญาแห้งบ่แล้ว
ตาม
304 304
นั่นเดี๋ยวเพิ่นว่ามีอยู่004มีบ่ตัวเพิ่นตัว
มีอยู่เรามีอยู่เอาไหม มีอยู่เรามีอยู่ เรามีอยู่
เดี๋ยวมันเขา
เอามันมีอีหลีแม่วาด
มีอีหลี
004มีอีหลี
1004นั่นน่ะ
ข้างล่างก็704
มีใบเดียวดิมีใบเดียวดิพ่อใหญ่
มีใบเดียว มันมีใบเดียว
004
พอมันเลขกันนั้น กันนั้นเลขคู่มันก็มีเป็น704แม่ สมราช
บ๊ายบาย
ป้าดเลขหลักเก่านี่แทบจะบ่มีเลยเนาะ
บ้านเขาบอก
98
บ้านเขา
98 49 29 ข้างแล้วเดี๋ยวไม่แปด
เอาแล้วงวดนี้สิตามบ่02
บ้านจะซื้อเลขจักตัว
บ่ ผีหน้าบอก02ออก03
แม่น
ใกล้เนาะมาลองงวดนี้มาบอกอีกบ่
บ่
ทุกเพิ่นบ่ทันเว้า
เขาเว้า
พ่อบ้านเจ้าไปนอนอยู่ป่าแตงโมบ่แม่นบ่แม่
เอามันมีเถียงนาเถียงนาอยู่นี่ป่าแตงโม
แตงโมเก็บมาหมดไป
บ่ทันเบิดเลยอยู่สอง
ค่ะเพิ่นขายแตงโมอย่างเดียวเนาะ
เหลืออยู่สองป่า
ป้าปลูกหลายจักไร
จังไรบ่รู้แล้ว ทางนั้น8 ไร่ ทางนี้3 ไร่ทางนั้นอยู่ติดเถียงนา
บ่ได้ส่งมีแต่เอามาขายอยู่นี่มันบ่แม่
แม่นมันจะมาขายเองอยู่ตารางเฮียนเต็ม
ป้าบ่ได้ไปส่งตามร้านค้าเลย
ไปขายไหม
ตามร้านค้าบ่ได้ไปส่ง
ไปน้ำนั่นยังฝนตกไปนั่นวันฝนตกฝนตก
แต่นี่แตงโมหลาย อำเภอเฮานี่มีแต่แตงโม
แม่นไม่ใช่แตงโม
สิบ่เข้าหรอก เก็บฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้น่ะซื้อไว้เนาะแม่วาดซื้อไว้แล้วฝันว่าคนเอาเงินมาให้
เอาเงินมาให้พ่อใหญ่เสี่ยงแล้ว
ให้พ่อบ้านพ่อบ้านก็เดี๋ยวให้แม่วาดคือเก่าตัว
ว่าฝันเห็นพ่อใหญ่เสี่ยงเลขสิอยู่นำพ่อใหญ่เสี่ยงล่ะวะ
เอาคือบ่ถามเพิ่น
แต่เอาเงินมากองให้เฮานี่บ่ถือดอกเลข เงินมากองให้เฮาถ้าฝันอะไรเงินสิถือ
บ่
ว่าเป็นนางเหี่ยวนางหยังนี่ถือรถ บ่เป็นตาถือดอกเลข
แต่ว่าเลขมีที่มานี่เพิ่นก็ให้หางเดียว งวดว่างหันก็หางเดียว03งวดนี้83พี่น้อง เอามันเว้าอยู่นี่มั่นใจเลขมีที่มาติ เพราะว่าซุมนี้เสี่ยงแล้วฝันว่าเขาจะเอาเงินมาให้พ่อบ้านบ่ได้ให้แม่
ซื้อลอตเตอรี่04ลอตเตอรี่04กับ17ได้ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้
ค่ะ ซื้อ14กับ0ซื้อ04กับ17เราฝันว่าคนเอาเงินมาให้แต่ว่าคลิปแรกมันเป็น004เนาะ แต่ว่าเลขมีที่มาน่ะหางเดียวคือ83เว้าคักบ่คักจกลอตเตอรี่แล้วเด้พี่น้อง
ลอตเตอรี่ก็กินของ
ครับกับมา FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่วาดนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปครั้งหนึ่งนะครับ แม่วาดโค้งสุดท้ายเลขมีที่มา2ตัวหางเดียวงวดวันที่16กรกฎาคม67นะครับ เลขมีที่มาเพื่อนมาหางเดียวครับ83นะครับ83หางเดียวนะครับ เลข แม่วาดเอาไปเสี่ยงก็มี1704นะครับฝันว่าได้เงินนะครับ กับเลข3ตัวเลขฝันนี่ก็เป็น แต่คลิปก่อนนะครับ004นะครับ ไปกับเบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลกับวางไว้ FC และตามส้มท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปถ้าคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ